ศรัณย์ประสบอุบัติเหตุ หมอบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดอีก จากวัยรุ่นปกติที่ชอบเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เขาหลีกหนีจากสังคมปลีกตัวออกมาคนเดียว เขาน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาชีวิต ในขณะที่ศรัณย์กำลังจะทิ้งชีวิต เขาได้พบกับชายตาบอดคนหนึ่ง ชายตาบอดคนนั้นไม่ได้รังเกียจอะไรในตัวเขาเลย ถึงแม้ชายตาบอดคนนั้นจะไม่รับรู้ถึงคำขอบคุณของศรัณย์ แต่มันทำให้เขาคิดได้อย่างหนึ่งว่า มีคนอีกมากมายที่ลำบากกว่าเขา ทุกข์กว่าเขา แต่ทำไมเขายังอยู่อย่างยิ้มได้ คงเป็นเพราะที่ผ่านมาศรัณย์ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเลย